วัสดีค่ะ ก็พอดีเมื่อกี้เพาะต้นมะเขือเทศไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา replant repot นะคะ ต้น Acer นะคะ เพราะว่าต้นเขาจะโตกว่ากระถางแล้วนะคะ แล้วเราก็มีกระถางใบนี้ <laughs> กระถางใบนี้นะคะ มาเปลี่ยนให้น้องค่ะ แล้วเราก็มีดินตัวนี้นะคะ จะมีชื่อว่าอะไรเนี่ย Ariket Plant Compost นะคะ เราอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นดินสำหรับต้นพวก Acer แบบนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาตัดเลย โห หนักเหมือนกันนะเนี่ย ดูสีนะคะ ดินดำมาก เสียงอะไรวะ เราเอาดินปลูกของต้น Acer นะคะ ใส่กระถางเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะได้ย้ายน้อง แต่ว่าเราได้ขุดตรงกลางหลุมแล้วนะคะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะ การ repot นะคะ การย้ายพืชนะคะ เราต้องบีบก้นเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อรากเขามีรากอยู่ข้างล่างเนาะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ แน่นมากเลยนะคะต้นนี้ โอ้ย รากอยู่ข้างบนนี่เอง เราต้องใช้นี่นะคะ ใช้นี่แล้ว เพราะว่า มาดูกันว่ารากเขาจะอยู่ยังไง รากไม่อยู่ที่ก้นบึงนะคะ เดี๋ยวนะ นี่ รากไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เนี่ยเขารอให้เราเปลี่ยนดินตั้งนานแล้วเนี่ย เพราะว่าเราจะไม่เห็นรากสีขาว ไม่เห็นรากใหม่เขาเลยนะคะ จะใส่ไปเลยค่ะ <laughs> เสียงรบกวน กดนิดนึงนะคะ กดนิดนึง นี่ค่ะ เราก็จะเสริมดินเข้าไปอีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อยึดรากเขาไว้เนาะ สวยละ สวยละ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำนะคะ เขาก็จะยุบลงไปอีกนะคะ ดิน สวยละ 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 สวยไหม สวยแล้วค่ะ เรียกว่า Acer นะคะ จะเป็นแบบนี้ เออ เป็นแบบนี้ค่ะ